โควิดโอไมครอน ร้ายแรงแค่ไหน และวัคซีนป้องกันได้ไหม โอไมครอน กลายพันธุ์เยอะจนน่ากังวล หนามที่ใช้เกาะเซลล์มนุษย์กลายพันธุ์ 50 ตำแหน่ง เป็นหนามโปรตีน 32 ตำแหน่ง ทำให้วัคซีนที่มีอยู่ด้อยประสิทธิภาพ ยิ่งกลายพันธุ์หลายตำแหน่ง ยิ่งติดง่ายในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ พบครั้งแรกในแอฟริกาใต้ ประชากรเพียง 28% ได้รับวัคซีนเพียงเข็มเดียว เป็นผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำจำนวนมาก เพราะติดเชื้อ HIV ถึง 20% จึงเป็นคลัสเตอร์ที่น่ากังวลต่อประเทศที่มีการเปิดรับชาวต่างชาติอย่างเช่นไทย แล้ววัคซีนที่เรามีอยู่ช่วยได้ไหม คำตอบก็คือช่วยได้ แม้วัคซีนในปัจจุบันอาจจะไม่ได้ผลกับโอไมครอนเต็มประสิทธิภาพ แต่ก็ช่วยลดความเสี่ยงได้ บวกกับอัตราการฉีดวัคซีนที่สูง และตื่นตัวเร็วกว่าตอนเจอสายพันธุ์เดลต้ามาก แต่ที่สำคัญก็อย่าลืมดูแลตัวเองเบื้องต้น หมั่นล้างมือ ใส่แมสก่อนออกจากบ้าน BGF ห่วงใยคุณ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ